เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ้นไปก่อนก็ได้วอบอกแดนให้พ้นไปก่อน <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหยุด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  แม่โคมาด่วนแม่โคมาด่วน แม่โคขับคันนี้อยู่ดูขับคันนี้อยู่ด้วยนี่ บอกบอกเพื่อนครับมาแล้วครับตีหกตีหก เอายังไงครับ บิดวัวใส่เลยน้องดูโอ้โห นี่แหละ หลบเป็นแถบไปน้อง ขึ้นไม่ขึ้น แคทครับพี่น้อง นี่เป็ดน้องเออ เดี๋ยวอยู่ เปลี่ยนคันครับแมคโครไม่ได้ เอา แม่นคันก็เด็กเตอร์จมแล้วยิ่งขึ้นยากยากดิ ก็บดึงสองแล้วนี่เบียดกันกันนี่
บ่คือบัดเลยแล้วอย่างนี้มันดินมันยุบยับยุบยับอยู่ไหม แกแกดินมาน้ำแกดินมาน้ำแกดินดีๆมาน้ำเลยเด้อ ผู้ละเที่ยวผู้ละเที่ยว มึงยกบ่ขึ้นดอก
โอ้แม่โคยังย่างก็รวมหมดแล้วดูครับสัตว์เฮือนหมดแล้วดู เออ สัตว์เฮือนหมดเลย ดูดู ดูนี่ ดูน้ำนี่น้อง เปลี่ยนแผนครับเอาดินมาลองก่อนนะครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ ดับเครื่องก่อนป๋าดับเครื่องก่อน นี่แหละเอาน้องทำงานหน้าฝนครับ อุปสรรค เพราะว่ารถพ่วงเมื่อเช้านี้เข้ามาอยู่ครับหนึ่งพ่วงครับเห็นมาส่งครับนี่ มาแล้วเอาดินมาปูกันครับ อันนี้ดินแห้งๆเลยครับเนี่ย สิบล้อมาครับเอาดินมาก่อนครับพี่น้อง
ถอยมาเลยถอยมาเลย เอาแล้วดินดึงเหรอ
ไม่เอาดินมาปูนี่ก่อน
บอบอได้ปวด
เฮ้ย
เอา เลย
<laughs>
เอามาปูเอามาปูให้ เพราะว่ามันอันนี้นะ
เอามาปูละดีสุดแล้ว
แล้วก็ไปเอาอีกก็ได้ตามบ่พอ
อันนี้ดินแห้งครับไม่มีปัญหาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ้นไปก่อนก็ได้ว่าบอกแดนให้พ้นไปก่อน <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหยุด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  แม่โคมาด่วนแม่โคมาด่วน แม่โคขับคันนี้อยู่ด้วยขับคันนี้อยู่ด้วยนี่ บอกบอกเพื่อนขับคันนี้อยู่ให้ไปเลยนี่ คนขับคนนี้ล่ะเอาเอาคันนี้อยู่ก่อนนี่คันนี้อยู่ก่อนนี่คันนี้สตาร์ทอยู่ ขับคันนี้อยู่ไว้ก่อนนี่
ลงอยู่บ่
บอบออยู่ละขับละอยู่ละ โอ้สุดเลยพี่น้อง
เก็บงานแม่โคมาเลยได้เกมตัดแล้ว
บวมหมดแล้วเนาะมันยิ้มหน้าหมดไหม
แม่มันอิ่มน้ำแล้วอิ่มอิ่มอิ่มน้ำแล้วครับนี่
เป็นไง
เป็ดซี่ขาสั้นๆหมดเลย ว่าเป็นยังนะครับมันสุดแล้ว
อยู่ละอยู่ละ
ใครกระโปรงมันขับแล้วสิเออ ว่าสิมาซอย ว่าสิมาซอย
อ๋อเออมาเป็นภาระเองหนึ่งคัน
แสดงว่าตรงนี้มันมุมมันพอดี หากำลังเตรียมลาน
สอง สองคันพี่น้องโอ้โหว่าจะมาช่วยครับ ติดลมครับพี่น้อง เรียกว่าถอยไม่ทันพี่น้องถ่ายไม่ทันครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ดินครับ นะมันอิ่มน้ำนะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาไปไป <laughs> ถ่ายคลิปเด็ดไม่ทันเลยพี่น้อง โอ้ จมคันที่สองแล้ว ซันนี่สองร้อยสี่ครับมาแล้วไอ้น้อง สองร้อยสี่ครับสองร้อยสี่มาแล้วครับ ว่าจะมาช่วยเขาพี่น้อง ตัวเองยังเอาไม่รอดเลยครับพี่น้อง <laughs> นี่ โซโล่เหลืองครับ โซโล่เหลืองมาแล้วโซโล่เหลือง
เอาฟังพูดได้ปะ เอาฟังนี่ก็ได้พูดยางได้เอาขนาดทำไว้ ดูฟังพูดนะฟังพูดไหน
จิ้มเด้อเด้อดินแถวนี้นะ <laughs> เออ เหยียบรถ ตรงมาเลยตรงเลย หน้าสายนี้มาจากหนองบัวนี่ครับนี่นะ <laughs> นี่ หนองบัวมานี่แหละเครื่องนึ่งน้ำนะ ครับมาจากหนองบัวสุวรรณ มาแล้วโซโลเหลืองครับเจ้ายังไงครับ นี่ตะซิยังขยับตัวยังไม่ได้แล้วตอนนี้ อ๋อ ระเบิดเลิศ เขาแรกก็ตักดินออกก่อนครับ อยู่แล้วอยู่แล้ว หมดลมแล้วตักดินออกเลย อยู่ครับนี่ระเบิดแล้วระเบิดฝาท้ายออกแล้วพี่น้อง ยาวๆเลยครับคลิปนี้ ดันเลยครับดันเลย เดี๋ยวดินออกก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวเขาดึงประจับขาดแล้ว
ขาดสองเทือแล้ว <laughs> ขาดสองขาดสองเทือแล้วครับสลิง
หาเจอไว้น้ำมัน
แม่นน้ำมันนั่นน้ำมันมาเอียงอยู่ด้านเดียวพร้อมเลยครับ น้ำเนี่ยมันคือจังดินดิ เอา ต้องสโลเหลืองครับสโลเหลืองสองร้อยสี่
น้ำมันจะไม่ได้ไปจมลูกตูกันนึงบ่
เอ้ย เฮ้ย ยกยก หน้าฝนไหมน้อง อ่า ซันนี่สองร้อยสี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย